สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สกัดม็อบลงถนน ไพศาลสรุปให้คดีพิธาเดินตามครรลอง นายไพศาล พืชมงคลนักกฎหมาย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพศาล พืชมงคลระบุว่า สรุปคดีเลือกตั้ง 1. บรรดาคดียุบพรรคก้าวไกลและคดีสอยนายพิธาที่ได้ยื่นรวมไว้ทั้งสิ้น 13 คดีนั้นได้ถูกสั่งยกเลิกหมดแล้ว คงเหลือคดีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการดังต่อไปนี้ คดีที่กกต.ตั้งคณะกรรมการไต่สวนว่ามีการกระทำความผิดทางอาญาตามมาตรา 151 เป็นคดีอาญาไม่เกี่ยวกับเรื่องยุบพรรคหรือเรื่องสอย และกกต.ได้ขยายเวลาให้คณะกรรมการการไต่สวนเป็นเวลา 15 วัน เมื่อไต่สวนเสร็จก็จะเสนอกกต.ว่าจะยุติหรือดำเนินคดีอาญา ถ้าดำเนินคดีอาญาก็ต้องไปแจ้งความตำรวจดำเนินคดี คดีที่มีผู้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าได้ไปร้องต่ออัยการสูงสุดว่าพรรคก้าวไกลหาเสียงว่าจะแก้ไขมาตรา 112 แต่คดีไม่คืบหน้า จึงมาขอร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการ ศาลรัฐธรรมนูญจึงมีหนังสือแจ้งให้อัยการสูงสุดชี้แจงว่าได้มีการดำเนินการเรื่องนี้อย่างไร ขอให้แจ้งศาลทราบภายใน 15 วัน ซึ่งต้องรอฟังคำตอบจากอัยการสูงสุดต่อไป เมื่อ2วันก่อนมีสวบางท่านเดินทางไปที่กกต.ซึ่งตอนแรกเข้าใจกันว่าจะไปเข้าชื่อกันขอให้กกต.ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่านายพิธาขาดคุณสมบัติ แต่เนื่องจากอยู่คนละสภาสวจะเข้าชื่อให้กกต.ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ กรณีจึงน่าจะเป็นเรื่องขอให้กกต.ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเอง ซึ่งยังไม่มีข่าวคราวจากกกต.ว่าจะรับเป็นเจ้าภาพหรือไม่ 2. สภาพดังกล่าวสอว่าการเมืองจะเดินไปตามครรลอง ไม่ว่าผลเป็นประการใด ก็ไม่มีใครมีความชอบธรรมที่จะนำมวลชนลงถนน ต่างชาติก็จะเข้าแทรกแซงไม่ได้ บ้านเมืองของเราก็จะปลอดภัย 3. นอกจากนี้ยังมีคดีร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งต่างๆทั่วประเทศ ประมาณ 180 คดี ว่ามีการทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ซึ่งจะมีการพิจารณาไต่สวนกันต่อไปภายใน 1 ปี ถ้ามีเหตุเพิกถอนสสคนใด ก็จะมีการเลือกตั้งซ่อมในเขตเลือกตั้งนั้นๆ ถ้าการเพิกถอนเพราะมีกกต.เขตเกี่ยวข้องรับผิดด้วย ก็จะต้องดำเนินคดีอาญาและคดีแพ่งด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ